ตอนนี้ก็มาครบทั้ง สิบหก ประเทศแล้ว
เป็นบุญเป็นบุญบ้านเฮาเด้อเป็นบุญเป็นบุญไหน
เป็นบุญบ่
โอ้เป็นบุญอีหลีมันมี ไหน
ตอนนี้ก็มาครบทั้ง สิบหก ประเทศแล้ว
เป็นบุญเป็นบุญบ้านเฮาเด้อเป็นบุญเป็นบุญไหน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชค มื้อนี้แอดมาที่วัดป่าธัมมวงศาราม ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ มื้อนี้สิมีผ้า มหากฐิน นานาชาติ สิบหก ประเทศ มาร่วม ทอดกฐิน ที่วัดแห่งนี้มาฮอดมาถึง วัดป่าธัมมวงศารามแล้วก็เข้าไปในวัดเบิ่งพิธีต้อนรับ มหากฐินนานาชาติ สิบหก ประเทศ กันเลยครับ มหากฐินนานาชาติ สิบหก ประเทศ สาธุสาธุ ใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์สาธุสาธุเด้อ
เล่าสุรินทร์เล่าสุรินทร์ ความบาลีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นหน้าค่าตาสุคน
ครับ
มาจากปากเซ่เด้อ
ใส่ครับ
มาจากปากเซ่
ปากเซ่
ปากเซ่จำปาสัก
สวัสดี
จำปาสัก
จำปาสักนะครับ
แขวงจำปาสักคนมาจาก
ไปต่างประเทศลาวครับ
นี่ผู้นี้นี่
ไป
ไปเยี่ยมยามประเทศลาวเด้อ โอ้มาจากประเทศลาวปากเซ่แขวงจำปาสัก
ป่าจำปาสักเนาะ มีแต่ผู้งามๆเนาะ
มีหัวหน้า
โอ้จังซีเว่ากันได้เยอะนะครับมาจากประเทศลาวเด้อพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
บอกภาษาบอกภาษาลาว
ภาษาลาว
ภาษาลาว
ทางนี้ก็บอกภาษา ลาวคือกันลาวลาวอีสานไทยอีสาน
ดีใจ ได้มาร่วม
ดีใจที่ได้มา
โอ้นี่ก็ดีใจมากมาก ยูทูบเบอร์ คุมทรัพย์ก็ดีใจหลายหลาย
อืม
ดีใจมีอะไร สื่อสารกันได้นะแบบ
ร้อยทรัพย์นำโชค
นี่นี่
หนึ่งร้อยทรัพย์นำโชคครับ ร้อยทรัพย์
ร้อยซับ
ร้อยทรัพย์นำโชค
นี่นี่กดเบิ่งกด
สำนักโชค
ร้อยซับนำโชคยูทูบบอก
เฟซครับผมไลฟ์สดทางเฟซอยู่
เพจอีสานนิวอย่าลืมนะครับ
เฟซตอนตอนนี้ไลฟ์สดทางเฟซอยู่
อีสานนิว
กดกดกดเข้าไปดูเลยได้ครับ มีฟิลิปปินส์ด้วยบ้างนี่ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มาป่วย
ครับ มาจากประเทศฟิลิปปินส์สิบหกประเทศ ประเทศลาวแล้วก็ นี่ก็ฟิลิปปินส์เนาะครับ ครับ
Thank you ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ มาจากแขวงจำปาสัก จากแขวงจำปาสักประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
จำปาสักมาหลายเนี่ย
ภรรยาเป็น
อืม
ครับผมครับ นี่ ภรรยาพี่น้องข้างล่างห้องก็มาหลายเลยจำปาสัก ครับผม
โอ้ยเนี่ยสวยเมื่อเช้าเพิ่นล่ำไปเบิ่งอยู่สอดคือแพง
หน้าบ้าน
อ๋อฮัลโหล เนปาลเนปาลเนปาล
เนปาล ที่บังกะเลียสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอเนปาล
เนปาล
นัดอยู่ไหม รจนาเมียเพิ่น
รัชนา รัชนา
ในประเทศเนปาล
รจนา มา นมัสเตนมัสเตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ละ เอาเหรอ อ๋อเรียนไปแล้ว ไปด้านหน้าหรือยังไงเนาะ มาทางนี้ไหม
เป็นนานาชาติ หกประเทศ สาย หกประเทศใครเข้ามาแล้วก็ไลค์ก็แชร์แชร์ให้คนอื่นเห็นด้วยเนอะ บุญมหากฐินนานาชาติที่วัดป่าธรรมวงศาราม ตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ มหากฐิน นานาชาติสิบหกประเทศ สาธุสาธุไปด้วยกันเนาะสาธุสาธุไปด้วยกันเนาะ
ตอนนี้ก็มาครบทั้ง สิบหก ประเทศแล้วนะคะมา สองคันรถบัสนะคะ
ตอนตอนนี้ก็ กฐินนานาชาติมาครบ
ครบประเทศยังครับ
ประเทศยัง
ครบยังครับ ตอนนี้มาครบยังครับ
ยังเหลือบ้านอีกคันหนึ่ง
บ้านคันหนึ่ง
เหลือเหลือประเทศหนึ่งมั้ง อิตาลี
Thank you, thank you, thank you, thank you.
ธงของประเทศ
ลามนะครับ ลามบอกว่าของไทยจะมีผ้าขาวม้านะครับ แขวนคอให้เรือ คล้องคอนะครับทุกคนคล้องคอมันไปที่นู่นนะครับ ชาวกัมพูชาก็เอาผ้าขาวม้าคล้องคอให้เหมือนกันนะครับ
เข้ามาแล้วคนละแชร์แชร์ด้วยแชร์แชร์ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุ คนละไลค์คนละแชร์
เลยหนึ่งพันรถบัส
กฐินนานาชาติประเทศมาแล้วสองคันรถบัส เหลืออีกหนึ่งคันรถบัสยังมาไม่ถึงเนาะสิบหกประเทศครับ วันนี้อันนี้มาจากประเทศไหนเนาะเนี่ย
ฮัลโหล
อันนี้บัลแกเรีย
บัลแกเรียประเทศบัลแกเรีย
อ่าอิตาลีอิตาลี
อืม อืม
อิตาลีอิตาลี
นี่อิตาลีอิตาลีมาเลยอิตาลีเนาะประเทศ
อิตาลี
อิตาลีประเทศอิตาลี อืม สิบหกประเทศ กฐินนานาชาติสิบหกประเทศไหม ประเทศอิตาลีใครเข้ามาแล้วกดกด สาธุสาธุเนาะ
คอยคอยส่งกลับเจ็ดประเทศคอยว่าถ้ามันหลายมันเปลือง
อืม
มันบ่มีเขาโรงแรมให้เขา
อืม ประเทศ
อิตาลี
อิตาลี
ชิแอน อินโดนีเซีย โอ้ชิแอน อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียอินโดนีเซียอินโดนีเซีย
สวย
กฐินนานาชาติสิบหกประเทศอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ยางเต็มเลยนะ
ก็ถือกล้องก็ต้อง
โอ้ยถ่าโดนเนาะยังอิตาลีอยู่รถนึง มาเพิ่นถึงมีแต่คนเขามันวุ่นวาย เป็นบุญเป็นบุญบ้านเฮาเด้อเป็นบุญเป็นบุญไหน
เป็นบุญบ่
โอ้เป็นบุญอีหลีมันมี มันมีที่ไหนคนที่ มา ไม่ได้มาเห็นมีใครที่แคปบอกว่า ระวังตัวพระอาจารย์อะไรแบบนี้โอ้คนพวกนี้คิดผิดมาก
อืม
อ่าอินโดนีเซีย อ่า
ประเทศสุรินทร์ครับ
ต่อเด้อประเทศ สุรินทร์
ใครเข้ามาแล้วฝากสาธุนะครับ ได้ทำบุญด้วยกันสิบหกประเทศนะครับ
นานาชาติประเทศ ครับ
ไปตามเข้าไป
นี่คือการต้อนรับคณะกฐินนานาชาติ สิบหก ประเทศของวัดป่าธัมมวงศาราม ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอายุวรรณะสุขะพละกันทุกๆคน สาธุ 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 เอาทะเบียนรถ ก็ สี่สามแปดหนึ่ง สามศูนย์ขีดสี่สาม